ໂອ້ ໂຕນີ້ຫ້ອງໄມ້ເລີຍ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່
ແມ່ມັນ.
ກັບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງນ້ອງຕາສາວລາວຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ນ້ອງຕາກໍຊິພາທຸກຄົນໄປໃສ່ເບັດນ້ຳອ່າງເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ໃນຫ້ວຍເນາະ ໃສ່ເບັດປາກັ້ງນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ນັ້ນເຮົາລໍລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາກັນສອງຄົນກັບເອື້ອຍເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ອາຍກ້ອງນະທຸກຄົນ. <laughs> ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຍ່າງໄປເນາະ ສອງຄົນ <laughs> ເພິ່ນກຳລັງເຂີນຢູ່ເນາະ. <laughs> ຕອນນີ້ມື້ນີ້ແມ່ບໍ່ໄດ້ມານຳເນາະ ເພາະວ່າອີ່ແມ່ເຝົ້າອ້າຍນະ ອ້າຍເປັນໄຂ້ເນາະ. ມື້ນີ້ອີ່ແມ່ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມານຳ ແລ້ວກໍອ້າຍເຂີຍກໍເປັນໄຂ້.
ສອງຄົນ.
<laughs> ມື້ນີ້ມາກັນສອງຄົນເນາະ. <laughs> ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຍ່າງໄປເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດນະ
ມີແຕ່ນ້ຳຂີ້ຕົມ.
ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແຮງເນາະ. ເບິ່ງນ້ຳໃນທາງກະຫຼາຍ ນ້ຳຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ມີໜອງແລ້ວ ມີໜອງນ້ຳຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຍາມແດດໆນີ້ຫັ້ນ ມີກົບຫຼາຍນະ. ບ່ອນທີ່ເຮົາຊິໄປຕຶກເບັດນີ້ກະໄກນະທຸກຄົນ ເພື່ອຊິຮອດບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ ຍ່າງກະເມື່ອຍແລ້ວ. ມື້ນີ້ກະຖືຄັນຮົ່ມໄປນຳ ເພາະວ່າມັນຄຶ້ມຝົນເນາະ ຝົນຊິຕົກ.
ຂີ້ເດີນຫອມ.
ຕອນນີ້ເຮົາກະກຳລັງຊິຂຸດຂີ້ກະເດືອນນະທຸກຄົນ. ກ່ອນຊິໄປໃສ່ເບັດກະຂຸດຂີ້ກະເດືອນກ່ອນເນາະ.
ຂີ້ກະເດືອນກ້ອມ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະໃກ້ບ່ອນທີ່ເຮົາຊິໃສ່ເບັດແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກະເຮົາກະກຳລັງຍ່າງໄປນະ. ນີ້ເລີຍ ບ່ອນເຮົາຊິໃສ່ກະຢູ່ທາງໜ້າເຮົານີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ว้า
น้ำลายเลย
น้ำหลายนะทุกคน
ได้บ่น้ำลาย
น้ำเย็นเย็น
ได้บ่น้ำลายละ
ลอง
นี่
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง จักว่าปลาลงแล้วมีจัก นี่ อ่างนี่
น้ำหลายนะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเสียบเบ็ด นี่เลยเบ็ดของเฮากะ เฮาสิเสียบเทื่อละหลังนะทุกคน แล้วหลังนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้นะทุกคน จั่งใดก็รอลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ ว่ามันสิได้บ่
เห็นฝนยังมีตกเยอะ ไม่เชื่อได้นะ
ตอนนี้เราก็เชื่อแล้วแล้วนะทุกคน ได้หลังนึงเนาะ ไปต่อหลังที่สอง
ไปพุ้น คืนบันทีนี้ เอาไปโทษมันนะ ทีนี้น่าจะละ อันนี้มันนั้นนะ เอ้า แล้วเราสิเบ็ดกับน้ำใช้ตัว
โอเค นั่นแหละทุกคน แล้วลง โอ้ โอ้
เชื่ออ่างนี่ก็เชื่อ บ่เห็นฝนมีตกจะได้ดีเด้ ปลาอ่างนี่เด้ นี่ก็ยังไม่ได้ นี่ยังไม่แน่ใจ ว่ามันได้บ่ ยังบ่ฮู้
ใส่ไปตามอ่างเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เด้
น้ำลาย ฝนตก
ฝนตกน้ำหลายตอนนี้ มันบ่แดด ใส่ไปจังซี่แหละเนาะ น้ำใส่อยู่ หมดอ่างแล้วทุกคน
มีบ่อ่าง ทำดิ ลงบ่ทำกะ
อ่ะทุกคน ตอนนี้เฮากะยามเบิ่งเนาะหลังนี่ โอ้ย หลุดแล้วทุกคนเลย ปลาน้อยน้อยนี่นะ ปลากั้งน้อยเนาะ มาเบิ่งหลังที่สองเด้
ตา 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 มา
หลังที่สอง หลังที่สอง โอ้ ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว อยู่เลย โอ้ นี่ โอ้ จะได้สิบ่ได้เนาะ เก็บก่อน
เราย่านมีได้ ทำนี้แหละปลากั้ง
โตกะบ่ใหญ่ปานใดนะทุกคน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเก็บก่อน ไปทุกคน มายามหลังที่สามที่สี่เนาะบัดนี้ มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่
เกิบก็บ่ได้
เกิบก็บ่ได้เชื่อเลย
สิเกือบเลือ
ได้อยู่บ่หลัง
มีชูนมีตีนย้ำ ได้บ่
นี่คือผ้าขอนไม้วะ
ปลาเอาอันบ่ เออ ปลาเอาเฮาหั่นล่ะนะ ปลาเอาเฮาหั่น ปลาเอาเฮาหั่น เออ ปลาดึงเฮา
ปลาดึงเฮา แต่ว่าปลาสิจักไปเชียว
ปลาหลุดละ เอาออกก่อนนะ หือก่อนไหม มันหลุด
หลุดตัวนี้กะ ไป กลับไปยามอีก เดี๋ยวเรามายามทางนี้เนาะทุกคน มันได้บ่ ได้บ่ โอ้ย ย่านพลาดนี่กับปานนั้นเนาะ
ตัวนั้นกำลังเพ่งไว้บ่ เฮาทำมาได้ตัวนั้น
ตายแล้ว
เออ ก็เบิ่งปลาน้อย
กินก็บ่อิ่ม เบิ่งทุกคน
น่ะ ตัวนั้นก็เฮาทำแล้วเด้ ดีก้ามีได้ก็ได้เด้
ตายแล้วเนาะ ปลาแต่ละโต
เฮ้ย ตัวนี้ใหญ่นะ ใหญ่นะ
ตัวนี้ใหญ่นะทุกคน
เป็นน้ำพุน นั่น
นี่
ใหญ่นะทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
เบิ่งอันนี้
ตัวเล็ก
ไปเชื่อพุ้นก็ยันได้อยู่ บ้านเฮาเชื่อมอง
เออ ไป โอ้ย กระดองไปหมดแล้วเนาะ
เฮ้ย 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 เก่งเฮ้ย เก่งลุกลุกลุก ตัวนี้เลยปะ
เออ ตัวใหญ่อยู่ด้วยทุกคน อ้าย นี่ โอ้ ไม่ นี่ทุกคน ตัวใหญ่เนาะ ไป ไปเก็บมันนี่เนาะ ไป ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ย่างมาใส่อีกหนองเทิงๆ เนาะ อ่างเนาะ มันเป็นหนอง บุกป่าอยู่ที่ไกล
โอ้ จะแม่นหก เกิบก็บ่ได้ใส่ อ่างไง อ่างไง
เดี๋ยวเราลงไปใส่เนาะ
น่ะ มาเชื่อพระนี่เนี่ยเด้อ เฮ็ดแต่โอดหลาย น่ะ เชื่อว่างหอละว่างหอนน่ะ น่ะ มาเชื่อพระนี่ ว้า เฮ็ดแต่โอดเฮ้ย น่ะ เห็นได้น่ะ เชื่อว่างค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเชื่อหลังเทิงแน่ดิ เชื่ออ่างเทิงแน่ดิ โอ้ มาพวกสองอ่างพู้นนะคะ ใหญ่เติบบ้างใหญ่ ที่น่ะ เราว่าลงไม่ได้นี่ลงเท่านี้
เอ้า ไปทุกคน ลุย อ่างเทิงเนาะ นี่ปะ
เออ แล้วก็พุ้นอีก ถึงหั้นอีก ฝนจะตก
อ่างเทิงเด้
อ่างเทิง
ไป โอ้ย มีแท้ปลานี่นะมอน ปลาซิวก็มี ปลาซิวเข้ามอน นี่เอามองเข้ามา มาเอา มายามมันนี่เอามองเข้ามาเด้อ
เอ้า
มาทุกคน ตอนนี้เฮาก็เห็นกะปูข่ายเนาะ กะปูข่ายใหญ่นะ
ได้บ่
อ้าย โตบักใหญ่ ยามแดดๆ หากะปูข่ายคือสิได้เนาะ ไป โอ้ย น้ำโตน นี่ ตัวใหญ่นะทุกคน ไป
เย็นนะ
โอ้ ตัวนี้ก็ได้ทุกคนเลย แต่ว่าตัวน้อยเนาะ นี่เลย ตัวน้อยๆ นะ ตัวกลาง ปลากั้งเนาะ มันก็บ่ใหญ่ส่ำปลาค่อดอกทุกคน ไป เฮามาเลาะยามอยู่ที่มันนี่
อ้าว
โชคดีแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง นี่เลยเนาะ ตัวนี้กะตัวกลางเนาะทุกคน บ่ใหญ่ปานใดเนาะ โอ้ โอ้ ได้เฉย
หลุด
ได้หลุดทุกคน เกือบบ่ได้กิน
เชื่อปะไว้ลูก
เกือบบ่ได้กินเนาะ เก่งเติบ เกือบหลุด ย้านมันหลุดอีกแล้ว
คือสิใหญ่ ปลาตัวนี้เบ็ดจนจอก เออ เบ็ดเกาะมือเถอะ
อันนี้ปลา อันนี้แหวนนี่ก็ถือว่าเติบนะ ไป ยามมาต่อไป
ห้องไม้
เบิ่งทุกคน โอ้ ตัวนี้ห้องไม้เลย อู้ ตัวใหญ่
แม่มัน
แม่มันได้นี่ แม่ปลากั้งเนาะ เดี๋ยวเฮาปะไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วเฮาก็ไปยามเบิ่งหลังนึงนะทุกคน กินแก๊บก่อน ทุกคน ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างเมือเถียงเนาะ เมือเถียงไฮ่นะ เถียงสวนมันหั้นแหละ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิปิ้งปลานี่นะทุกคน กับตำบักหุ่งเนาะ ทุกคน ตอนนี้เฮากะมาฮอดเถียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เฮากะกำลังสิล้างปลาปิ้งนะทุกคน เฮาสิปิ้งกินกับตำบักหุ่งเนาะ นี่เลยปลาของเฮากะได้หกโตนะทุกคน นี่ ปลาค่อกั้งเนาะ ดิ้นเด้วๆ อยู่ แล้วก็นี่เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมากหุ่งของเฮานะทุกคน เดี๋ยวเฮาใส่ปลาเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เอื้อยก็กำลังดังไฟนะ ดังไฟจะปิ้งปลาเนาะ ฮ้อน กินเที่ยงนะทุกคน เฮาก็สิใส่นี่เลยเนาะ ไปบ่ดนนะทุกคน ได้บักกะหลาย ตัวนี้ตัวใหญ่นะ อีแม่ปลากั้งเลย แม่ปลากั้งเลยนี่ คันถ้าปลาค่อธรรมดาหั่น จะบ่ใหญ่ส่ำนี้นะทุกคน เอ้ย จะใหญ่กว่านี้เนาะ <laughs> บ่ผิด นี่เลย มันก็จะเป็นตัวดำๆ นะทุกคน มันบ่คือปลาค่อธรรมดาเนาะ ดำๆ หัวเป๋ๆ นะทุกคน ก็คือปลากั้งเนาะ ทุกคน ตอนนี้เฮากะกำลังสิใส่ปลาเนาะ ใส่แค่นี้นะ ล้างให้มันสะอาดก่อน เพราะว่าเฮาเอาขี้กระเดือน เอาขี้กระเดือนใส่นะทุกคน ใส่ขี้มันออกเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่สวนมันคือเก่า แต่ว่าอีแม่จ้อยบ่มามื้อนี้ อีแม่จ้อยอยู่บ้าน มาแต่น้องตากับเอื้อยสองคนนะ ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ດຽວເຮົາກະຊິມາໃສ່ເກືອເນາະ. ດຽວເຮົາກະໃສ່ເກືອແລ້ວນະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ພີເລີຫຼາຍເນາະ ໃສ່ແຕ່ເກືອຢ່າງດຽວແລ້ວພໍ. ບໍ່ຕ້ອງຫຼູຫຼາດອກ ຢູ່ບ້ານນອກເຮົານະ. ແຄ່ນີ້ກໍແຊບແລ້ວ. ວ່າເຮົາໃສ່ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເອີບເກືອໄວ້ແລ້ວນະ. ດຽວເຮົາຊິເອົາໄມ້ອັນນີ້ເນາະ ໄມ້ໃສ່ນະ ໃສ່ຈັ່ງຊີ້ແລ້ວເນາະ. ໄດ້ຍິນບໍ່ເນາະ? ໄດ້ຍິນສຽງຂຽດມັນຍັງ ໄກ່ກໍກັດກັນຢູ່. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະເຮົາກະສຽບແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເອົາໜີບໃສ່ໄມ້ປີ້ງບາດນີ້ ໜີບໃສ່ໄມ້ເລີຍນະ. ຕົວໃຫຍ່ປີ້ງແຕ່ຕົວໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ.
ມັນໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ຕອນນີ້ເຮົາກະໜີບແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກະກຳລັງຊິເອົາລົງໄປປີ້ງນະ. ໄປທຸກຄົນ ໄປປີ້ງກັນເລີຍ. ລົງມາຮອດລຸ່ມແລ້ວເນາະ ໄຟຂອງເຮົາກໍເປັນກໍ່ພໍດີ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຊິປີ້ງນະທຸກຄົນ.
เลาะมาหุงท่าเด้อ เดี๋ยวเฮาปิ้งเลยเนาะทุกคน มานี่ ไฟก็ลุก โอ้
ลูดปลาเฮานะ นี่แหละ เอาไปเจียวแล้วก็เผาเอา จีเลยกะปู เดี๋ยวกินไข่มัน ตานี่สิล้าง
โอ้ สุดยอด ลมวอยๆ ทุกคน
สบายนะ
ตอนนี้กะ เดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะ จักหน่อยเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน ว่าปิ้งปลาของเฮามันน่ากินส่ำใดเนาะ ตอนนี้ปิ้งปลาของเฮากะเคยสุกแล้วนะทุกคน เบิ่งนี่ ตอนนี้เอื้อยก็กำลังฟักหมากหุ่งท่าเนาะ สุดยอดเลยเนาะ กินกับตำบักหุ่ง ปิ้งปลาของเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็กะปูที่เฮาเอาเมื่อกี้นี้นะ ไปทุกคน มานี่ ขึ้นไปกินกันเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังตำหมากหุ่งแล้วทุกคน ตำหมากหุ่งกะมีบี้ไปเลยเนาะ เสิร์ฟมะเขือนะ มะเขือโคน แถวบ้านข้อยจะเอิ้นมะเขือเอิกเนาะ ตอนนี้เฮาก็ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เบิ่งปิ้งปลามีกะปูแล้วก็ผักกับของเฮาก็มีแต่ผักคะเนาะ มาเด้อทุกคน กินนำน้องตาเด้อ แซ่บๆ เนาะ
แซ่บอีหลี
มาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บๆ เนาะ กินข้าวป่าอีกแล้วมื้อนี้กะ ตำบักหุ่งปิ้งปลาเนาะ แซ่บคัก ผักกับก็มีผักคะเนาะ
รสชาติก็มีอย่างเดียว
แซ่บ
ไม่แซ่บ
กินข้าวยากว่าสิไปใส่หม่อง ไล่หม่องแล้วทุกคน เด็กกะปูอะ มากเลย มากำน้อย กินก้ามมา กินก้ามปู ป้า นี่เบิ่งทุกคน ปูไข่ ครับ
ทุกคน ตอนนี้เฮากะกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้กะเผ็ดหลาย ปากจนบาน <laughs> คลิปนี้กะขอจบลงเพียงส่ำนี้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อทุกคน บ๊ายบาย ขอขอบใจ